ใช่ไหมก็ไม่ใช่ ก็เดือนนี้นะคะ เป็นเดือนฮาโลวีนนะคะ แล้วก็เราก็เลยแต่งตัวเป็นธีมฮาโลวีนธีมฮาโลวีน แล้วเราก็จะมาสร้างบ้านไม่อยากให้ส่งเสียงดังนะ อะไรอ่ะอ่านไม่ออกค่ะ เราไม่อยากให้ใครยุ่งนะคะ เราก็เลยจะมาสร้างข้างบนแทน นี่นะคะ เราก็จะเลือกอันนี้มาเลย เลือกมาก่อนจ้ะ เลือกมาเลือกมาเลือกมา เดี๋ยวเราจะมา เอ้ามันก็ค้างนิดหนึ่งนะคะ เราจะสร้างอะไรรู้ไหม สวน นี่นะคะคาเฟ่สวนไปเลยคาเฟ่ไม่เอาเอาคาเฟ่สวนค่ะ เราจะเอาอันที่สี่นะคะ อันที่สามดีกว่า นี่นะคะ นี่ก็จะสามารถเอามาได้เลยนะคะ เป็นทีมผานะคะ เราก็จะดูอะไรคร่าวๆก่อนนะ นี่นะคะ อันนี้โต๊ะที่หนึ่งเป็นดำ ไป โต๊ะที่สองนะคะ มันแบบเบียวมันไม่ใช่เบียว มันเบี้ยว เบียวอะไรนะมันเบี้ยว ประมาณนี้นะคะ คาเฟ่สวน อันนี้ก็สามารถสั่งได้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นตรงที่ เบี้ยวมากค่ะ โอเคประมาณนี้แหละ สีออกส้มๆ ค่ะ สร้างกันให้หมด ประมาณนี้ ส้มๆนะ ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นที่คิดตังค์ อ่ะ แต่ก็คงไม่มีหรอกมั้ง ไม่มีลูกค้าแน่เลย คิด ตังค์ มันก็คงไม่มีใครมาดูหรอก ดูไหม ฉันก็ในใจนั่นเองนะไรที่ ได้ใจ ให้ฉัน คุยกับเธอนะเธอนะคิดถึงนะ ข้างหน้าค่ะเราก็จะตกแต่งไปด้วย ดอกมงดอกไม้ อ้วน แนวสวยๆนะคะ งั้นเดี๋ยวเราให้ดูตอนเสร็จเลยก็แล้วกันนะคะไป ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะคะ แต่มีคนมาอุ้ยคือหมาน่ารักเวอร์ค่ะ ดูยังไงก็เป็นคนไทย เจ้าของอยู่นี่ค่ะ มาทำพื้ เดี๋ยวไปจอนไอ้นี่เลยค่ะนี่นะคะก็ ไปดู นี่นะคะก็จะเป็นหน้าทางเข้าของคาเฟ่สวนนะ นี่ก็จะเป็นน้ำพุสามอันแล้วก็มีที่ปลูกฟักทองนะคะแล้วก็จะมีฟักทองกับใยแมงมุมนี่นะ โต๊ะตรงนี้เราลบออกไปแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นที่คิดตังกับสั่งอาหารนะคะ อันนี้ก็จะเป็น โต๊ะอาหารมีโต๊ะเดียวนะคะ
มึงจะเข้าแม่ตามกูไปทำไม
นี่
มึงจะเข้าแม่ตามกูห้าเพ่อะไร
คาเฟ่สวนนะคะอันนี้ก็ไม่มีอะไรเลย
มึงจะเข้าแม่ตามกูไปทำไม
จบการแสดงค่ะนี่นะคะก็จะเป็นคาเฟ่สวนของเราใครอยากดูนะคะว่าทำยังไง บอกได้เลยนะ
ปิดประตูห้องดิ
ว่าง่ายแค่นิดเดียว
ปิดประตูห้องก่อนเดี๋ยวลมพัดตึง
นะคะ ตรงนี้ที่เป็นใบไม้ก็น่าจะรู้นะ วันที่ ถ้าใครอ่านภาษาอังกฤษออกก็น่าจะรู้ว่าคืออะไร แต่เราก็อ่านไม่ออกเหมือนกัน อันนี้ก็หน้าทางเข้าก็สวยนะ เดี๋ยวเติมนิดนึง นี่นะคะก็สวยมากๆสามารถเอาไปทำตามได้นะคะที่จริงก็มันก็ไม่สวยหรอก <laughs> พูดไปกันแหละ นี่นะคะก็จะเป็นธีมฮาโลวีน นี่นะคะ พ็อปที่ใส่ก็จะมีประมาณ <laughs> ไม่กล้าพูดเลย แต่ถ้าเอาออกหมดมันก็จะน่าเกลียดนะคะ ลองเอาออกหมดก่อน เอาออกหมดก่อน น้องก็สวยอยู่นะหน้าตา เนียนค่ะเอานี้ เห็นไหม นี่นะคะ ก็จะไม่ใส่ผมมันก็สวยอยู่นะ ไม่ใส่ผมมันก็ อ้าวไม่มีคนกินเหรอเฮ้ยเดี๋ยวนะนี่มันคุ้นๆนี่ว่า เพื่อนเราแน่เลย ใช่ไหม ไม่ใช่ ไม่มีคนมาเลย ที่มีคน งั้น ทุกคนคะงั้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ คาเฟ่สวนเย่คาเฟ่สวนลาเล่น บ๊ายบาย